สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเจบู
อะไรครับ อะไรเนี่ย
ระเบิด
ว้าวมันกดได้ด้วยนะ
เราไปเอาเงินมาก่อนดีกว่า
อะไรคะ
หนม
หนมอ๋อต้าเหมยรู้ด้วยว่าหนมโอเคเดี๋ยวลองแกะดูว่ามันมีอะไรข้างใน
มีเตา
มันทำอะไรได้บ้าง
เอาเตายังอยู่ ต้องไปเอาเหรียญมา
อันนี้เราแกะแล้วโอเค
เราต้องไปเอาเหรียญมา
นี่ไงบิดนี่ลูกมันมีตรงนี้ให้เพื่อนๆดูตรงนี้มีบิด นี่ไงเราบิดหมุนหมุนน้องแตงหมุน
ไม่ต้องเอาเงิน
บิด
ต้องใช้เงิน
บิดบิดบิด ไปทำอะไรคะ
ไหน
ฮะ ทำอะไรคะ
มามัม
น้ำมัมอ๋อมัมมัม ไหนลูกอะไรเนี่ย คืออะไรคะ คืออะไร
ลอยอย่างเดียว
ลอยอย่างเดียวเสียบเนี่ย นี่หมุนไปข้างหน้าหมุนไปฝั่งนู้นหมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันลงมา เอามืออย่าบังเพื่อน
อ้าว อ้าว
หมุนอีก หมุน หมุนให้เพื่อนดูหมุน หมุนไปข้างหน้าดิลูกหมุนแบ็คแบ็คแบ็คแล้วเราดูลุ้นได้สีอะไร ออกมาแล้วลูกออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
อ้าวสีโอ้โอ้เทวา
โอเคลุ้นต่อไปสีอะไร หมุนนี่หมุนบิด
ใช้หยอดเหรียญดีหรือเปล่า
บิดบิด บิด บิดไปข้าง
ตามเหมยอ่ะ
อะเหมยอย่าเพิ่งกินลูก หนุนให้เพื่อนดูดิหันมาทางนี้ ออกมาแล้วสีฟ้า
อ้าว ฟ้า
บิดบิดอีกดูดิว่าจะได้สีอะไร
สีม่วง
สีชมพูฟ้าแล้วบิด น้องแตงบิดสิ
โอ้ ปิดไม่ได้ตามแม่แล้ว
บิดทำไมอ่ะนี่ไง
โหแตงบิดแตงบิดเองโอ้โห
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวแตง
นี่ไงบิดได้แล้วเอา วางให้เพื่อนๆดูดิลูกบิด หมุนไป หมุนออกมาแล้วได้สีฟ้า
สีเขียว
สีเขียวนะเหมยนะเหมยหมุนได้ไหม
ยังมีสีอีกสีชมพู
หมุนหมุน บิด
ไม่ต้องใช้เหรียญเดียวหรือเปล่า
ไม่ต้องใช้เหรียญเอาออกมาแล้ว สีแดง
สีแดงโอ้ โอ้
โอเคสำหรับวันนี้ก็
บายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบายบาย
เอาออกมาแล้วสีอะไร สีส้ม
เรามาแกะกินกันเลย
โอเคเดี๋ยวน้องแตง
ยังไม่ได้ชิมรสชาติเลย
ใช่โอเคเดี๋ยวน้องแตงชิมก่อนลืมชิม เอาสีอะไรครับ
เอาสีนี่
เอาสีอะไรชิม
ส้ม วูน บวม
เอาสีม่วงเหรอเดี๋ยวแม่แกะให้
สีม่วงไม่มี
เดี๋ยวแม่แกะให้น้องเหมยก่อน
สีม่วงไม่มี ต้าเหมยคงจะเรื่องมากแน่นอนเลย
อืม
บวน
นี่ไงอ่ะ
บวน
นี่ไงม่วงไปแล้ว
บวน บวน บวน
น้องแตงชิมแตงอย่าเอาเปลือกทิ้งเดี๋ยวน้องเก็บ
บวน
น่ะอย่าเปลือกทิ้งพื้นเดี๋ยวน้องเก็บ
บ วน นวล ได้
อืม
ได้ โอ้ว้าว
เอาชิมก่อนเป็นไงครับ
บวน
เป็นไงครับ
บวน
เอาเป็นไงรสชาติ
อร่อยแล้วที่เก็บไว้อะ
เอา นี่ไงอยู่นี่
บวน บวน
เอากินชิม
ตัดไปแล้วเมื่อกี้บวน
ไม่ได้กัดบิดบิด
บวน
ครับเดี๋ยวแม่หมุนหมุน เป็นไงลูก เอาหมุน
อร่อย
หมุนก่อนหมุน หมุนก่อนแป๊กแป๊กแป๊กอ้าวหล่นออกมาแล้ว อ่ะแป๊กอีกแป๊กแป๊กแป๊กอ้าวหล่นออกมาแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับโอ้โหออกมาเยอะมาก
เยอะมาก โอ้โหสาม
บีบวน บีบวน
สีม่วงเหรอน้องตะเหมยเอาสีม่วงเหรอคะ ค่ะที่ลูก
น้องแตงก็อยากเอาสีม่วงเหมือนกัน
ไม่มีลูก